ผมเหนื่อย ผมท้อ ผมล้มเหลว ไม่มีใครบนโลกใบนี้ เป็นเหมือนผมอีกแล้ว คุณเชื่อไหม ชุดความคิดแบบนี้ มันเคยทำให้ลุงฆ่าตัวตาย ลุงเผลอใช้ชุดความคิดพวกนี้ เข้ามาครอบงำความรู้สึกและจิตใจของตัวเอง มันทำให้ลุงรู้สึกว่าลุงล้มเหลว และลุงไปต่อไม่ได้ในสภาพที่ลุงพิการแบบนี้ ความเสียใจที่มันเคยมีอยู่เนี่ย มันทวีคูณเป็น สองสาม เท่าตัว มันทำให้ลุงอ่ะหยิบพาราเซตามอล เข้ามาใส่ปาก แล้วกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ ลุงไม่รู้หรอกว่ามันนานแค่ไหน มารู้สึกตัวอีกที ได้ยินเสียงพี่สาวร้องไห้ แล้วก็ขยับตัวเรา วันนั้นน่ะลุงยังโชคดี ที่ลุงมีโอกาส รอดชีวิตกลับมา ลุงเลยได้มีโอกาสได้นั่งทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าถามว่าวันนี้ลุงเหนื่อยจริงไหม จริงครับ ลุงล้มเหลวจริงไหม ก็จริงอีกนั่นแหละ ลุงโดนทำร้ายจนพิการเนี่ย มันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝันใช่ไหม มันก็เป็นความจริงอีกนั่นแหละ แต่ที่ไม่จริง ก็คือ ลุงหยิบชุดความคิดที่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลุงเนี่ย มันเกิดขึ้นกับลุงแค่คนเดียว อันเนี้ยไม่จริง เพราะจริงๆแล้วเนี่ย บนโลกใบเนี้ย มีคนล้มเหลวมากมาย มีคนทุกข์ใจ มากมายเช่นกัน ส่วนคนที่โดนทำร้ายจนพิการเนี่ย เชื่อเหลือเกิน มันมีมากถึงมากที่สุดด้วยซ้ำ มันอยู่ที่ใครจะบริหารจัดการให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองเนี่ย ให้มันดูดี และมีความสุขที่สุด วันนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณท้อ รู้สึกว่าคุณล้มเหลว รู้สึกว่าอุปสรรคที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย มันมากมาย สิ่งที่คุณสมควรจะคิดเลย ก็คือสิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว เชื่อลุง